เอาละครับก็กลับมาอย่างนี้แล้วครับกับ Champ คิวคิว วันนี้เรา ก็จะ มาครับแล้วก็จะมาวาดกระบะขึ้นคือเมื่อครั้งก่อนวาดไม่สวยขอแก้มือ ปากกาติดประมาณ นี่ครับ เมื่อกี้แก้ถือว่าแก้มือครั้งก่อนนะครั้งก่อนเราวาดไม่สวยเลย ครั้งก่อนก็พูดไปจะดิบดีเลย เดี๋ยวขายที่หน้านะ ต้องรีบทำ มีเวลาจำกัดนะ1 นาที
คุณเป็นกระเทยขอสัมภาษณ์นะครับขอสัมภาษณ์
ถ้าเกิด ทำได้1 นาที ถ้าเกิดมันทำได้1 นาทีได้ผมจะให้รางวัลตัวเองครับ ผมไม่บอกได้ให้รางวัลอะไรเดี๋ยวเขาไปเฉลย ตอนคลิปสุดท้าย มันยากครับ แต่ว่ากระบะเนี่ยผมก็ไม่ได้วาดนานก็สีมือเปลี่ยนเฮ้ยไปผมขอโทษนะ เนี่ยสีมือเปลี่ยนไปอ่ะ เนี่ยทุกคนสีมือเปลี่ยนไปอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ สีมือเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมไม่ได้วาดนาน สีมือเปลี่ยนไป เออเนอะ ช่างมันนะ ถือว่ารอบนี้ก็ผ่านนะ นี่ ประกาศไม่ติดอ่ะ นี่ไฟหน้า นี่ครับนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยถึงเวลาเฉลยแล้วผมจะให้รางวัลตัวเองเป็นอะไร นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลย อันนี้นะ เนี่ยขนมมันเนี่ย ผมชอบกินมากเลย มันกวนอ่ะมันมันดีอ่ะ ผมชอบกิน มากเลย นะครับจบกันการถ่ายแค่นี้นะฝากกดติดตามนะ และแชมป์คิวนะฝากกดติดตามด้วยนะ